รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ขอเสนอคำว่า สุสสูสัง ละภเตปัญญัง ผู้ตั้งใจศึกษาย่อมได้ปัญญา
หลักธรรมที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ในวันวิสาขบูชาคืออริยสัจสี่หลักความจริงสี่ประการของการมีอยู่ของทุกข์เหตุแห่งทุกข์การดับทุกข์และหนทางไปสู่การดับทุกข์วันนี้รายการแสงธรรมส่องทางนะคะเราได้รับความเมตตาจากพระภาวนาเขมคุณวิเจ้าอาวาสวัดมเหยงคณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ท่านจะมาบรรยายธรรมถึงข้อคิดข้อแนะนำในการดำเนินชีวิตแก่ผู้ชมรายการทุกท่านเชิญติดตามรับชมและรับฟังค่ะ
วันนี้ก็จะได้ ปรารภธรรม ในเรื่อง อริยสัจ ความจริงอันประเสริฐ หรือว่าความจริง ของ อริยะ ผู้ประเสริฐ ซึ่งเป็นสิ่งที่ พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้ ผู้ใดได้รู้เห็น เข้าถึงความจริงอันนี้ ก็จะเป็นผู้ที่ดับทุกข์ สิ้นทุกข์ หมายถึงการ ละ กิเลส ตัดเหตุแห่งทุกข์ ความโลภโกรธหลง ถูกชำระไป ด้วย การที่เข้าถึง อริยสัจ หรือว่ายังไม่ถึงที่สุดหลุดพ้น ถ้าได้มีการ ประพฤติปฏิบัติ เข้าถึง ตามสมควร ก็ยังบรรเทาคลี่คลาย ลดละลงไปตามกำลังของ สติปัญญา โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่เรา มีปัญหา ความเป็นอยู่ลำบาก มีโรคภัย ทุกคนก็ต้อง อยู่กันอย่างจำกัด ในการ เข้าถึงสังคมลำบาก การทำมาหาเลี้ยงชีพก็ลำบาก คนก็ เครียด หรือว่า มีความทุกข์เยอะ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้ มีหลักธรรมที่จะ มารู้จัก บรรเทาคลี่คลาย จิตใจตนเอง ให้รู้จักสงบเย็น ให้รู้จักลดละสละวางเป็น เราก็จะได้ ดับร้อนผ่อนทุกข์ผ่อนคลายลงได้ ในหลักของ อริยสัจหรือความจริง อันประเสริฐ ความจริงที่เข้าถึง ผู้ประเสริฐเนี่ย ก็มีอยู่สี่ สี่ประการด้วยกัน นั่นก็คือทุกขสัจจะ นะความจริงคือทุกข์ นะ ความจริงคือทุกข์นี่คืออะไร นับตั้งแต่ความเกิด ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความ ตายก็เป็นทุกข์ นะ มีความเศร้าโศกพิไรรำพันทุกกายทุกใจคับแค้นใจ ต้องประสบกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ต้องประสบภัยต่างๆ ต้องสูญเสีย ต้องพลัดพราก ก็เป็นทุกข์ ต้องผิดหวังไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ ซึ่ง ถ้าย่อลงมาแล้วก็คือ อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ได้แก่รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พระพุทธเจ้าก็ได้ให้หลัก วิธีที่จะดับทุกข์ไว้ ว่าเมื่อมีทุกข์ จะทำยังไงถึงจะดับทุกข์ได้ ถึงจะพ้นทุกข์ได้ ก็ให้หลักคำสอนไว้ว่า ก็คือต้อง กำหนดรู้ นะกำหนดรู้ทุกข์ นะ ญาตะปริญญากำหนดรู้ขั้นรู้จัก ให้รู้จักว่าทุกข์นั้นเป็นอย่างไร รูป สิ่งที่มีความแตกดับเสื่อมสลายเนี่ย ที่พุทธเจ้าได้อุปมาเหมือนกับกลุ่มฟองน้ำ ในกลุ่มฟองน้ำซึ่งมีกลุ่มฟองเม็ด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 จำนวนมากมายเนี่ย มันมีความแตกดับอยู่ตลอดเวลาตลอด แต่ละฟองแต่ละฟองก็แตกดับ นั้นสิ่งที่ ประกอบเป็นสรีระร่างกายเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นอวัยวะต่างๆเนี่ยเป็นส่วนของรูป รูปขันธ์เนี่ย มันมีความแตกดับ อยู่ตลอดเวลาซึ่งแสดงถึงความไม่เที่ยง มีความแปรเปลี่ยนมีความเกิดดับ มีความบังคับไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อมีการกำหนดรู้อย่างรู้ใน ในรูป คือสรีระร่างกายด้วย การเจริญภาวนาด้วยการเจริญสติเข้าไปอย่างรู้เข้าไปกำหนดรู้เนี่ย ก็จะได้กำหนดพิจารณาเห็น สัจธรรมความเป็นจริงของรูปนี้ ว่ามีความเสื่อมสลายแตกดับ บังคับไม่ได้ไม่ใช่ตัวตน อันจะเป็นเหตุให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด จิตใจถ่ายถอน จากราคะ เข้าถึงความปล่อยก็ความวางความละออก นะในรูป เพราะนั้นกำหนดโดยการระลึก เข้าไปสัมผัสเข้าไปรู้จักในในรูป รูปที่ปรากฏ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย สีเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงนี่คือรูป มันมีความเสื่อมสลายมีความแตกดับอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง เมื่อ ทำความรู้จัก หรือว่าญาตปริญญากำหนดรู้ขั้นรู้จัก ที่สุดก็เข้าถึงตีรณะปริญญากำหนดรู้ขั้นพิจารณา จนกระทั่งไปถึงกำหนดรู้ขั้น ประหาร คือประหารเหตุ ให้เกิดทุกข์ จากการเข้าไปรู้ทุกข์ เข้าไปถึงการละเหตุให้เกิดทุกข์ ฉะนั้นในก้อนทุกข์เนี่ยก็จะมีหนึ่งคือรูปขันธ์ สองก็มีเวทนา เวทนาก็คือการ เสวยอารมณ์ ที่รู้สึก สุขบ้างรู้สึกเป็นทุกข์บ้าง รู้สึกเฉยๆบ้าง แต่เนี้ย พระพุทธเจ้าได้อุปมา เวทนาเหมือนกับต่อมน้ำเวลาฝนตกก็จะมีต่อมน้ำผุดขึ้นแล้วก็ดับไปผุดขึ้นแล้วดับไปต่อมน้ำหรือฟองน้ำเนี่ย ก็จะมีการดับเกิดดับเหมือนกัน ฉะนั้นเวทนาก็เหมือนกัน เวทนาก็เกิด ขึ้น จากผัสสะจากเหตุปัจจัย จากตัณหาด้วย นะก็ เมื่อ มีเหตุมีปัจจัยเวทนาเกิดขึ้น เหตุปัจจัยหมดไปเวทนาก็ดับไปเพราะนั้นเวทนาก็ไม่เที่ยง เมื่อมีการอย่างรู้ถึงเวทนา ก็จะพบถึงเวทนานี้ก็ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็เป็นอนัตตา คือ บังคับบัญชาไม่ได้ไม่ใช่ตัวตน พิจารณาให้เห็นว่านี่ไม่ใช่ของเรา นี่ไม่ใช่ตัวเรา นี่ไม่ใช่ตัวตนของเรา ใน ขันธ์ที่สามก็คือสัญญา สัญญาขันธ์ความจำได้หมายรู้ ที่มีการจำได้ จำรูปจำเสียงเหล่านี้ นะก็ เป็นสิ่งที่พระองค์อุปมาเหมือนพยับแดด เวลาฤดูร้อนมองไกลๆเหมือนมีตัวยิบยับ แต่พอเข้าไปใกล้ๆมันก็ ว่างเปล่า นะ สังขาร ประการที่สี่ก็คือสังขารขันธ์สิ่งที่ปรุงแต่งในจิตใจ นะปรุงให้รักปรุงให้ชังปรุงให้ห่วงให้หวงให้วิตกกังวลเนี่ย ทำให้เป็นทุกข์เกิดขึ้นนะตัวสังขาร เพราะฉะนั้นก็กำหนด ระลึกอย่างไปที่สังขารที่เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าได้อุปมา สังขารไว้เหมือนกับ ต้นกล้วย นะคน ไม่รู้เห็นต้นกล้วยลำใหญ่ ก็ตัดมา แต่เมื่อปอกลงไปแล้วปอกไปแล้วมันก็หาแก่นอะไรไม่ได้ สังขารนี่ก็เหมือนกันนะ ถ้าพิจารณากำหนดไปแล้วมันก็ว่างเปล่าจากความเป็นตัวตน แต่ถ้าไม่ได้ มีการกำหนดพิจารณามันก็ เข้าไปยึด เป็นตัวเป็นตนทำให้มันเป็นทุกข์ขึ้นมา ปรุงแต่งแล้วก็เป็นทุกข์ เมื่อเข้าไปกำหนดรู้ ชำระสลายความปรุงแต่งความสงบเย็นก็เกิดขึ้น ฉะนั้นใครที่ ยิ่งมีปัญหาต้องคิดมากเรื่องราวเหตุการณ์ผ่านมาในอดีต ที่มันเป็นเรื่องทำให้เสียอกเสียใจ บางครั้งจิตก็จะไหลไปในเรื่องเหล่านั้นคิดแล้วคิดอีกซ้ำแล้วซ้ำละเศร้า มันก็เลย ฟุ้งซ่านนอนไม่หลับวิตกกังวล หรือแม้แต่คิดวิตกกังวลในเรื่องที่ยังมาไม่ถึงเนี่ย กลัวอย่างนั้นกลัวอย่างเนี้ยมันก็เลยเป็นทุกข์ ก็จากการที่จิตมันมีสังขารปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นถ้ามีการอย่างรู้กำหนด ระลึกถึงว่าอ๋อนี่สังขารเนี่ยมันปรุงแต่งอยู่ในจิตใจ สังขารก็จะ ดับไป สิ้นไป เนี่ยเมื่อสังขารดับไปสิ้นไปจิตใจมันก็สงบเย็นได้ นี่ก็เป็นการดับทุกข์ในปัจจุบัน ฉะนั้นก็ ลอง ฝึกปฏิบัติดู เวลาที่จิตมันมีความคิดนึกปรุงแต่งไป เรื่องอดีตอนาคตเนี่ย ก็ กำหนดดูว่านี่ก็คือสิ่งที่ เป็นความจริง นะปรุงแต่งเป็นทุกข์ ประการที่ห้าก็คือวิญญาณ นะวิญญาณขันธ์เนี่ย เป็น ท่านอุปมาเหมือนกับนักมารยากลมืออาชีพ ที่มันจะหลอกตาหลอกใจคนดู ดูว่าเขาทำได้เหมือนทำได้จริงจังเหมือนเป็นผู้วิเศษพวกนักมารยากล แต่จริงเขาหลอกใช่ไหม เราจับไม่ได้เขาเอง วิญญาณนี่เหมือนกันมันก็หลอก หลอกให้ดูว่าเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเรา เนี่ย วิญญาณ คือธาตุรู้หรือจิตเนี่ย ชีวิตเนี่ยมันก็จะย่อๆก็คือมันมีกายกับมีจิตหรือวิญญาณ ร่างกายเนี่ยมันยืนเดินนั่งนอนเองไม่ได้ อาศัยจิตวิญญาณเป็นตัว ควบคุมเป็นตัวชักใย จิตหรือวิญญาณต้องการจะเดินกายนี้ก็เดิน วิญญาณต้องการจะนอนกายนี้ก็นอน มันเป็น อาศัยกันอยู่ แล้วก็ เวลาที่ กายเป็นทุกข์ ปวดเจ็บไม่สบายจิตหรือวิญญาณมันก็จะคอยทุกข์ไปด้วย นะ หรือว่าพอจิตมันทุกข์ หรือวิญญาณที่เศร้าโศกวิญญาณที่วิตกกังวลวิญญาณที่ฟุ้งซ่าน ไอ้กายมันก็เดือดร้อนไปด้วยใช่ไหมสมองเครียด เวลาคิดมากเวลาฟุ้งซ่านเนี่ยสมองเครียด ปวดหัวความดันขึ้นหรืออ่อนล้า นะทุกอย่างมันเป็นเหตุปัจจัยกันอยู่ ฉะนั้นเมื่อมี การ กำหนดพิจารณาดู เท่าทันต่อจิตต่อวิญญาณที่เกิดขึ้นการเห็นได้ยินรู้กลิ่นรู้รส รู้สัมผัสคิดนึกรู้เรื่องรู้ราวเนี่ยเป็นตัววิญญาณ เข้าไปรู้จักแล้วที่สุดก็เข้าไปพิจารณาให้เห็น ว่าสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เที่ยงเหมือนกันไม่ใช่ตัวตนเหมือนกัน ก็จะเป็นเหตุให้เข้าถึงความดับทุกข์ได้ ฉะนั้นก้อนทุกข์อันนี้ก็คือขันธ์ห้า กิจที่จะทำต่อทุกข์พระพุทธเจ้าให้ให้กำหนดรู้ นะเข้าไปกำหนดรู้ไม่ใช่ไปทำลายทุกข์ มีทุกข์แล้วไปทำลายทุกข์เนี่ยไม่ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ อย่างบางคนเนี่ยก็ ทุกข์เหลือเกินชีวิตนี้เป็นทุกข์มีปัญหาเหลือเกิน ก็เลยคิดสั้นทำลายชีวิตตัวเอง อย่างนี้ไม่สามารถจะ พ้นทุกข์ได้ เพราะว่าไม่ได้ไปทำลายเหตุของมัน เนี่ยเหมือนต้นไม้ที่เราไปตัดยอดมันก็ไม่ตายต้อง ต้องไปที่รากถอนรากถอนโคน นะเหตุต้องไปตัดที่เหตุ ในเมื่อชีวิตยังยังไม่ได้ตัดเหตุได้ นะยังไม่ได้ละเหตุคือกิเลสได้ เราไปตัดทุกข์เนี่ยไปทำลายทุกข์ มันก็ไปมีทุกข์ใหม่ นะก็อาจจะหนักกว่าเดิมเข้าไปอีก นะเพราะว่าไปด้วยความเห็นผิดหรือไปด้วยความทุกข์ไปด้วยความเศร้าหมองนะ เพราะฉะนั้นต้อง ถึงแม้ว่าชีวิตมันจะทุกข์ ก็ อาศัยความทุกข์เนี่ยเรียนรู้ความทุกข์ อย่าไม่ไม่ทำลายทุกข์ เพื่อจะ ให้รู้ถึงเหตุว่าอะไรมันเป็นเหตุแห่งทุกข์แล้วก็ละที่เหตุนั้นถึงจะดับทุกข์ได้ นะเหตุแห่งทุกข์ก็คือ อะไรว่าสมุทัยเนี่ยก็คือตัณหา ตัณหาก็มีสามมีกามตัณหาความทะยานอยากในกาม ภวตัณหาความทะยานอยากในความมีความเป็น วิภวตัณหาความทะยานอยากในความไม่มีไม่เป็น เนี่ยมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทำให้เกิดอีก ฉะนั้นเวลาปฏิบัติท่านให้ กำหนดรู้ทุกข์ แล้วก็ วางเฉยต่อทุกข์เพื่อไม่ให้ไปทำลายทุกข์ ตัณหาก็จะถูกละไปในตัว เพราะถ้ากำหนดรู้ทุกข์แต่ไปทำลายทุกข์เนี่ย มันตัณหามันก็จะกำเริบขึ้น ความอยากไม่มีไม่เป็นอยากจะให้มันทุกข์หมดไปเนี่ย มันก็กลายเป็นการเจริญตัณหาซึ่งเป็นการทำกิจที่ไม่ถูก พระพุทธเจ้าสอนให้ นะให้ละ เรียกว่าปหานกิจละ ละเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่ใช่ไปเจริญ นะเพราะฉะนั้น เวลาที่ปฏิบัติเนี่ยก็ต้อง ต้องทำให้ถูกวางใจให้ถูกรู้ทุกข์ แต่ต้องไม่ทำลายทุกข์ รู้ทุกข์ก็คือ รู้เฉยๆวางใจเฉยๆเนี่ยตัณหา ก็จะถูกละไปในตัว เมื่อตัณหาถูกชำระไป นะ คลายไปดับไปสิ้นไปก็จะไปถึงความดับทุกข์ ก็เรียกว่านิโรธ นิโรธคือความดับทุกข์ ความดับทุกข์คือความ ที่สภาพที่ ไม่มีอะไรปรุงแต่งได้เป็นสภาพที่พ้นเป็นสภาพที่ ว่างจากกิเลสว่างจากสมมุติ ว่างจากการถูกปรุงแต่ง นะก็ เมื่อละตัณเหตุตัณหาเหตุให้เกิดทุกข์ได้ก็ถึงความดับทุกข์ ด้วยการที่ เจริญมรรคคือข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์มรรคสัจจะ อันมีความเห็นชอบความดำริชอบ เจรจาชอบทำการงานชอบ ถ้าอาชีพชอบทำความเพียรชอบระลึกชอบสมาธิตั้งมั่นชอบ เป็นข้อปฏิบัติเป็นปฏิปทาที่จะให้ถึงความดับทุกข์ เป็นกิจที่ต้องทำให้เกิดขึ้น นะเพราะนั้นมรรคเนี่ยก็ทำหน้าที่ไป ไปรู้ทุกข์ไปพิจารณาต่อทุกข์ อย่างถูกต้องก็คือรู้ทุกข์อย่างวางเฉย เมื่อรู้ทุกข์อย่างวางเฉย ตัณหาก็ถูกชำระไปในตัวก็จะถึงความดับทุกข์เข้าถึงความ เบาใจ นะนี่ก็เป็นแนวทาง ของการปฏิบัติใน ในอริยสัจซึ่ง สาธุชนสามารถที่จะนำไปฝึกไปปฏิบัติ ตามแนวทางนี้ได้คือย่อๆก็คือกำหนดรู้ทุกข์ วางเฉยต่อทุกข์ จึงละเหตุให้เกิดทุกข์ เมื่อละเหตุให้เกิดทุกข์ได้ก็จะถึงซึ่งความดับทุกข์ นั้นก็ขออนุโมทนาสาธุ